ไมก์ ไทสันเนี่ย มันมีคนพูดเยอะว่าเฮ้ยเขาเป็นตำนานหรือเปล่า ผมไม่คิดว่าเขาเป็นตำนานนะครับ เพราะว่าถ้าคนที่ดูมามาเยอะๆจะมองว่าเออมันมีหลายคนที่เป็นตำนานมากกว่าเขา คือไทสันเนี่ยเขาชกมวยเก่งก็จริง แต่อย่าลืมนะเขาทุบผู้หญิง เขาทำร้ายภรรยา หย่าร้างเยอะ ติดคุก มีเรื่องยาเสพติด ปลูกกัญชา แล้วตอนชกก็ไปกัดไอ้ติ่งหูคู่ต่อสู้เนี่ยเขาโดนคดีสังคมเนี่ยเขาเป็นตำนานไหมล่ะตำนาน legend มันต้องสำหรับคนที่มี สถานะที่มันไม่คลุกคลีกับเรื่องที่มันเป็น dark side สำหรับผมมองว่าเขาไม่ใช่ตำนานเขาเป็นนักนักมวยที่เก่งคนหนึ่งนะครับ ช่วงเวลาหนึ่งเคยอดอยากไม่มีเงินถึงขนาดไปขอชกมวยตามงานวัด แล้วได้ค่าชกมาแบบถูกๆ เพราะอะไร ในอดีตไทสันเขาเป็นคนที่มีเงินเยอะมากเป็นหมื่นล้าน แต่เขาไม่เก็บมั่วผู้หญิงเปย์ ติดพนัน betting นะครับหมดตัวล้มละลาย ตอนนี้ต้องชื่นชมนะครับว่าไทสันก็ comeback มาแล้ว แล้วก็เรียนรู้แล้วว่าเฮ้ย ชีวิตเนี่ยมันไม่ง่ายเว้ยคุณต้องมีเงินเก็บนะครับนี่เขามาชกไฟเนี่ยเขาได้เงินประมาณเกือบเกือบเจ็ดร้อยล้านบาท โอ้โห เขาชก สิบหก นาที หารหารอยู่ที่บ้านก็หารไปซะ นาทีหนึ่งเขาได้ สี่สิบสาม ล้านบาท และเมื่อเอา เจ็ดร้อย ล้านมาหาร เจ็ดสิบแปด หมัดที่เขาชกออกไปทั้งหมด แปด ยก เขาชกไป เจ็ดสิบแปด ครั้งอิชอิชเขาได้ หนึ่ง หมัด เก้า ล้านบาท ทีนี้การต่อยของไมก์ ไทสันเนี่ยจะว่าเป็นการ rebrand ครับ ไทสันเป็นแบรนด์ที่หมดอายุแล้ว การขึ้นมาชกครั้งนี้อยู่ในแสงอยู่ในสื่ออยู่ในโซเชียล เป็นการ rebrand ครับ คือเป็นแบรนด์ที่กลับมาอยู่ในสองแสงสว่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าลบภาพบางอย่างออกไป มันมีฉายาที่เรียกว่าไทสันเป็น baddest man on the planet คือเป็นผู้ชายที่เลวร้ายที่สุดในโลกใบนี้ คือมันเป็นฉายาที่เลวร้ายแล้วมันติดกับตัวเขา พอเขากลับมาต่อยคราวนี้ปุ๊บ แล้วคนชอบเขาเนี่ย ไอ้คำว่า baddest เลวร้ายสุดเนี่ย on the planet เนี่ยมันมันหายไปเลย มันกลายเป็นคุณลุงที่ เอ้ย มีไฟเว้ยพร้อมจะขึ้นมาพิสูจน์ตัวเองมาห้าสิบแปด ปีนะครับ แต่เขาก็เหนื่อยเยอะนะ ช่วงประมาณ สี่ ยกสุดท้ายเนี่ยเขาไม่มีแรงแล้วนะครับ และที่คนถามบอกว่าพี่เกียงทำไมเขาถึงแบบทำอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต่อยเลยเขาก็เอาแต่เดินเดินเดินอย่างเงี้ย ผมบอกเลยเขาหมดแรง แล้วเขาก็รอว่าเขาจะขอต่อยไปแค่หมัดเดียวแล้วน็อกเลย เขาก็จึงแบบเดินไปเดินมาเขาไม่มีแรงแล้วนะครับ